ความสุขที่รอให้ลูกมาเติมเต็ม คือความสุขที่ขาดพร่องตลอดกาลครับ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอกครับ มันเป็นความสุขที่คุณเอากุญแจเนี้ยไปฝากไว้ที่ลูก หรืออาจจะเป็นใครบางคนในครอบครัวคุณก็ได้ ฝากไว้ที่สามี ฝากไว้ที่ภรรยา แล้วพอฝากอย่างนี้ไว้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าวันหนึ่งถ้าเกิดลูกสามีภรรยาหรือคนในบ้านที่เรารักเนี่ยเขาไม่ได้มาเติมเต็มความรักหรือความสุขให้กับเรา เราก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่ขาดน้ำรอให้คนมารดน้ำ บางทีเราก็จะเผลอน้อยใจ โมโห โกรธ หรือรู้สึกไม่มีคุณค่าขึ้นมาครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องเติมเต็มตนเองอ่ะมันเป็นความสุขที่เราต้องทุ่มเทให้กับตนเอง อย่าให้ใครต้องคอยมาเติมเต็มความสุขให้กับเราเลยครับ เพราะนั่นหมายความว่าเรากำลังเป็นพ่อแม่ที่รักตัวเองไม่เป็น และคราวนี้เราจะหวังให้ลูกรักเราได้อย่างไร เหนือไปกว่านั้นอีกครับ พ่อแม่ที่รักตัวเองยังไม่เป็น ยังต้องคอยให้คนอื่นมาเติมเต็มความสุขให้เราเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าลูกก็จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองไม่เป็นเมื่อวันที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านนะครับ ในการเติมเต็มความสุข และเป็นความสุขที่ไม่ได้ขาดพร่องจากการที่คอยให้คนอื่นมาเติมให้ บ๊ายบายครับ